มาดูการปฏิบัติธรรมกันบ้างครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามจัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โดยการฝึกวิปัสสนากรรมฐานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับร่วมกับมูลนิธิศูนย์วิปัสสนาเชียงใหม่จัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โดยการฝึกวิปัสสนากรรมฐานณโรงแรมพูนสุขเรสซิเดนต์จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งโครงการนี้ครับจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมเผยแพร่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ให้เข้าใจถึงความสำคัญในการฝึกจิตที่จะนำไปสู่การพัฒนาจิตใจ สามารถดำเนินชีวิตให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นได้ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบเอ็ด คนครับ อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งการอบรมในครั้งนี้มีอาจารย์จากมูลนิธิศูนย์วิปัสสนาเชียงใหม่มาเป็นผู้นำในการฝึกวิปัสสนากรรมฐานจำนวนสองท่านด้วยกันครับ
โครงการนี้ค่ะมีการฝึกเดินจงกรม นั่งสมาธิ ไหว้พระสวดมนต์ ฟังการบรรยายธรรม ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดระยะเวลา เจ็ด คืน แปด วันค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ไปจนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ผู้ฝึกได้เกิดปัญญา ความสงบ ความสบาย มีสติกำหนดรู้ให้ต่อเนื่องกัน แล้วก็มีจิตใจที่สงบลง ความฟุ้ง ความฟุ้งซ่านก็จะลดน้อยลงด้วยค่ะ
การที่เรา ไม่มีสติอาจจะเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นง่าย นะครับ เพราะฉะนั้น ในการจัดการอบรมเนี่ยเราจึงจัดการให้ ผู้มาปฏิบัติเนี่ยให้รู้จักวิธีการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ เพื่อให้เกิดความรู้ตัว นะครับ เพื่อให้เกิดกระบวนการ เข้าใจว่า เราชีวิตของเราเนี่ยต้องรับรู้อารมณ์จากภายนอกก่อน และถึงเข้ามาเป็นกระบวนการภายในคือเกิดความคิดนึกปรุงแต่งเกิดขึ้น เมื่อผู้ปฏิบัติได้มาฝึกอบรมอยู่กับเราประมาณสักเจ็ดวัน เขาจะจะเกิดจิตสำนึกขึ้นเอง พอเกิดจิตสำนึกก็คือเขาก็จะเกิดความคิดย้อนหลังไปดูการกระทำว่าขาดตกบกพร่องอย่างไร เขาก็สามารถปรับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้